อืม
เกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
ให้คนให้ดึงเอารถไถล้อยางเข้ามาปรับพื้นที่ไร่ที่นา
คลิปนี้ป้าเปียก็
ครับ
ให้มัน
ถ่ายคุณลุงนะคะแล้วก็คุณตา
ให้คนบ่อึดข้าวอึดน้ำ
ครับ
ชาญนะคะ
แล้วเป็นการลดการตัดไม้ทำลายป่าทำนองนี้
มานาอยู่ตรงนั้น
อยู่ท่านยุคนั้นบ่พอยุคไอ้คอมยังอยู่นี่ไป
เล่าถึงประวัติชีวิตแล้วก็
ยายอยู่นี่เกิดอยู่นี่
ตอน
แม่
คอนเซปต์ที่
ตอนเขา
ก็อยู่เกิด
ตอน
จะอยาก
อยู่นี่
เขามาก็คือได้คุกคีอยู่นี่แล้ว
ได้เพลงแนวไหนอะไรยังไงนะคะ
โอ้โห
รู้จัก
รู้จักเบิด
รู้จักหมดเออนั่นเห็นบ่ประวัติมันไปจั่งซั้นในใน
รู้จักเบิด อืม
ตอนนี้
ในในยุค
ร้องเพลง
เรื่องเพลงว่าคุณตาอยากได้เพลงแนวไหนอะไรยังไง
คันคันแต่งก็แต่งแนวนี้เนาะพ่อเนาะแนวแนว
หรือว่าเอาเอาเอาช่วงจ้อๆก็ได้มา
อดีต
อันนี้คุณตาตาชาญอยากได้เพลงนะคะ
ใส่มาใส่กับ หลานก็ได้
ประจำตัว
เชื่อมใส่หลานบ่
เออมาเกี่ยวมาเกี่ยวใส่ใส่หลานใส่ความรู้สึก
คนคิดฮอดหลานไปซั่นบ่ไปจน
นี่ทู
บัดเทื่อมาบัดเทื่อเมื่อบ้านจั่งแต่งแต่ง
เขียนเพลงให้ตาชาญ
ค่
ว่าเมื่อบ้า
ใส่
ะ
นพุ่นล่ะใหญ่มัน
เออ
อันนี้ต้องละเอียดค่ะคุณตาต้อง
มีเวลา อืม
ต้องไป เรียงร้อยอะไรดีๆ
แต่งให้ตาชาญนี่ต้องถือว่าคักอยู่เด้ ตำนาน ก็จะพูดถึงชีวิต
นี่นะคะ อาจารย์ก็ ขอประวัติคร่าวๆนะคะ จะแต่งเพลงให้กับตาชาญนะคะ
ชีวิตของตาชาญนะชีวิตของตาชาญอย่างหนึ่ง ท่านท่านท่านเป็นนักพัฒนาที่กกอกเนาะ
เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
เป็นเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นนักพัฒนานะฮะนักพัฒนา
ผู้ใหญ่บ้านนัก
ได้รับ
เป็นอะไรนะตา
ได้รับธงพิทักษ์ป่าด้วยนะได้
พัฒนา
เอ่อแต่เป็นหยังก็เกี่ยวกับปลา
รับเหรียญที่ระลึกด้วยนะ
อืม
เนี่ยเป็นหยังก็เป็นเป็น
เป็นประธานราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า
นี่
โอ้
วงเล็บ
ตำแหน่ง
อ๋อ
ประธาน
ใหญ่มากนะคะ
เขียนเลยยาวมากเลยคุณลุง
ตำแหน่งนี้สำคัญเนาะ
ประธานราษฎร
อาสาสมัครพิทักษ์ป่า
อาสาพิทักษ์ป่า
อาสาสมัคร
รา รา
อาสาสมัครพิทักษ์ป่า
ค่ะคุณลุงต้องเขียนอาสาสมัครด้วย
ราษฎร
แล้วก็ได้เข้ารับธงพิทักษ์
เคยได้รับตำแหน่ง
อาสา
ป่าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือน
ด้วยนะคะ
สมัคร
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ว้าความจำตาดีมากเลยนะคะเนาะ
เอ่อเคยได้รับธงพิทักษ์ป่าด้วยคุณลุง
อาอาสาสมัครพิทักษ์ป่าเนาะ
อาสาสมัครพิทักษ์ป่า
แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อยู่โดนจนเกษียณหมดตา
บอ
ผู้ใหญ่บ้านละเอียดมากดอก
ค่ะ
ใช่ใช่
ตาพูดแต่ว่ามัน
แต่แต่ว่าเราเอาเรื่อง
แค่รู้
ก่อน
ราวคร่าวๆ
คร่าวๆ
ข้าวข้าว
ไป
มันเป็นปัญหา
ข้าวก็พอ อืม
ปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้
อืม
อืม
นะได้เกิด
ก่อน
เรื่องราวชีวิตแหละ
สูญเสียทรัพย์สินไปสูญเสีย
เออ
นิ้วไปเนี่ยก็ว่าไปแต่หลังจากนั้นก็
ความจริงเพลงนี้จะชื่อเพลงนี้เลยดีไหมคะ
มาเสียหลานจังสินะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ชีวิตคุณตาชาญใช่ไหมคะชื่อเพลงน่าจะเป็น
เอาเอาชีวิตคุณตาชาญ
เอ่อชีวิตคุณตาชาญนี้น่าจะเหมาะด้วยชื่อเพลงใช่ไหมคะบอกเล่าเรื่องราวชีวิต นั่นแหละ
ชีวิตตาชาญ
ชีวิตคุณตาชาญ
ชีวิตตาชาญแห่งบ้านกกอก
พอได้ เออพอได้คอนเซปต์พอได้เรื่องราวแล้วก็ได้ชื่อเพลงแล้วก็โอเคนี้ก็เรียงร้อยถ้อยคำลงไป
ครับ หลังจากนั้น
ผูกเรื่องราวลงไป
จากนั้นหลานก็
ที่ตรงนี้
ลงลงตรงนี้แต่สุดท้ายก็ตาชาญก็
ลง
ก็สามารถมีชีวิตที่
เดินต่อได้เออยังไงชีวิตต้องเดินต่อไป
เดินต่อได้ ด้วยกำลังใจของพี่น้องยูทูบเบอร์อย่างนี้เนาะ
อืม
แม่นบ่
กำลังใจจากลูก
พี่น้องยูทูบเบอร์และ
ยูทูบเบอร์
หลาน
เอฟซีก็ได้
ให้กำลังเอฟ ซีเออ
เอฟ ซี
อืมและ เอฟ ซี
สรุปว่า
ชีวิตของยูทูบเบอร์ขาด เอฟ ซี ไม่ได้ใช่ไหมคะคุณ
ใช่
เอฟซี
ตา
ใช่
<laughs> จะต้องอาศัยเอฟ
ขาดเอฟ ซี ไม่ได้
ซีพึ่งพา
เอฟ ซี
เอฟซี
ได้
ทุกเพลงจะมีคำว่า
ให้กำลังใจ
เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมที่แต่งให้อ่ะ
ใช่ใช่
ได้ให้กำลังใจได้ให้กำลังใจให้
<laughs>
ตาชาญสู้ต่อได้ ตาชาญ ตาชาญสู้ต่อ
นี่นะคะคลิปนี้ก็คุณตาชาญ
นี่นะคะเราก็ฟังคร่าวๆนะคะ
ต่อไปสู้ต่อ
ก็อยากจะได้
เอฟซีฟังคร่าวๆ
ไปได้
เพลงด้วยนะคะซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองนะคะก็
นะอันไหนที่ นะคะเอฟ ซีอันไหนที่ไม่สมควรพูดก็ไม่ต้องเม้นเข้ามานะคะเนาะ
นี่แต่งเพลงให้ตาชาญด้วยนะครับ
อืม
นะเพราะ
ตาก็เห็น
กำลังครับกำลัง
ฉะนั้นก็
อืม
คิดถึงชีวประ
ตาก็เห็น
อืมไม่อยาก
วัติท่าน
เขาร้องเพลง
ให้เม้นเข้ามานะ
สักหน่อย
ขอบคุณเอฟ
คุณตาก็
ซี ก็
อืม
มาบอก
โอ้
เนาะ
เล่าเรื่อง
นึกเพราะนะ
เรา
ราว
ที่เห็นเขา
ก็
ชีวิตประวัติให้
ร้องอยู่ช่องอ่ะ
ต้องใจกว้าง
กับคุณลุงอ่อน
ช่องเขาร้อง
นะคะเราต้องใจกว้างแล้ว
จันทร์นะคะ
เขาแต่งเพลงให้
ก็ ฟังทั้งสองมุมนะคะนะ
ให้นั่นแหละ
ก็ก็ก็แต่งให้บางบางท่านเนาะที่
คุณตาชาญก็ อืม เป็นผู้นำฝ่าย
ถ้าถ้าอยากได้จริง
พี่น้องฝ่ายบ้านเมืองนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านนักพัฒนา
ๆก็ผมก็ก็พยายามเขียนให้ทุกคนอยู่
แต่แต่เวลา
คุณลุงอ่อนจันทร์ก็เป็นนักพัฒนานะคะ
เวลาเราร้องเรามีเอามีดนตรีมีอะไรไหมหรือร้องเปล่า
คุณลุงอ่อนจันทร์เป็นผู้นำทางศาสนานะคะ
เราเราใช้ร้องในช่องเราได้ถ้าเราจำเนื้อมันแม่นนะเราร้องแบบนี้ดี
ป้าไม่เคยพูดว่าคุณลุงอ่อนจันทร์นี่คือ
น่าฟังกว่าบางครั้งน่าฟังกว่าใส่ดนตรี
จริงๆแล้วท่านคือ
ๆโอ้ร้องสดๆไป
ร้อง
ศาสนาจารย์อ่อน
เลย
สดๆเลย
อ
จันทร์ภูยา
คือมันเพลง
ืม
ฟ้านะคะ
ที่เราอยากสื่อออกไปแต่ถ้าจะไปทำดนตรีก็
เป็น เป็นศาสนาจารย์เป็นหลวงพ่อนะคะ
ค่อยไปประสานกับทางห้องอัดเขาให้เขา
ตำแหน่งของท่าน
อืม
ที่
ทำให้
ที่ทำงานก็คือ
นะอัน
อืม
เป็นหลวงพ่อเหมือนกันนะคะ
นั้นเป็นเรื่องทีหลัง
ทีหลังเนาะอันนี้
แต่ แรกเนี่ยเราต้อง
อันนี้เอาเอาเราเราร้องสดไปในตัวเรา
ร้อง ใช่ใช่
ท่านคือ
ก่อนเนาะ
ใช่
ใช่
เอ่อ
อย่างตาเนี่ยร้องสดได้เพราะเป็นคนเสียงเพราะ
ผู้นำทางศาสนานักพัฒนาก็ว่าได้ ถ้าพูดไปแล้วก็เหมือนจะยอกันเอง
บางคน ถ้าร้องสดโดยไม่มีดนตรีเนี่ย
เหมือนกับว่าจะชมป้าเลยไม่ค่อย
นะฟังทองเพียง
แม้เพลงจะดีขนาดไหนก็ตาม
ได้พูดถึง ไม่ค่อยได้ให้เห็นงานที่เราทำ
มันฟังไม่เพราะเพราะมันอยู่ที่น้ำเสียง
ไม่ได้พูดถึง
อืม
คนถ้าจะเสียงเสียงดีน่าฟังเนี่ยไม่ต้องมีดนตรีเลย
ตำแหน่งหน้าที่ของท่านเท่าไหร่นะคะ เราก็ติดดินเราก็มาแบบบ้านๆเราก็คือชาวบ้านเหมือนกันนะคะ
เอาเนื้อหาเป็นหลัก นะครับ ดนตรีแค่กีตาร์เล่นใส่ก็ได้
อืม
ค่ะนะคะจาก
อืม
นะให้ลูก
แต้วขออนุญาต
ค่ะ
หลานเล่นกีตาร์ใส่ นะโอ้ยไพเราะแล้ว
โอ้จะจะกลับวันนี้ไหม
แต่นี้ ป้าพูดตรงนี้แต่
จะกลับวันนี้แหละ
คุณลุงอาจจะให้ป้าตัดออก
เพราะว่ามีงานแล้วพรุ่งนี้จะมีงาน
เพราะว่าเขาไม่ต้องการ
อืม
จริงๆวันนี้ก็มีงานแต่ว่าผมต้อง
ที่จะเอาตำแหน่งหน้าที่มาพูดนะคะ เข้ามาเขาก็มาแบบ
ขออนุญาตให้เพื่อนทำงานแทน
พี่น้องเพื่อนบ้านนะ
ครับ
ธรรมดาผมทำงานวันอาทิตย์ด้วย วันอาทิตย์ก็ท
นี่ก็คือ
อืม
วันนี้พ่อ
ำไปแล้วมั้งไปแต่เช้ามั้ง
ไปแต่เมื่อวานเนี่ยกลับมาแล้ว
โอ้กลับมาแล้ว
แต่ป้าก็อัดคลิปนี้ไว้เป็นที่ระลึก
แต่ว่าลุงเขาบ่ได้ไป
โอ้ลุงบ่ได้ไป
นะคะ
ลุงบ่ได้ไป
โอ้โอ้โอ้
ลุงให้ให้เอสซิดให้นั่นเข้าไปให้เขาลุงทีมไปไปแจ้ง
อืมถึงถึงว่าว่าบ่เห็น
เออนั่นละ
บ่เห็นสองคนเนี่ย
อืมให้เขาไปแทน
แต่ไอ้นั่นก็บ่เห็นไทยบ้านนอกก็บ่เห็น
ไปสามสี่ช่องห้าช่องนั่นแหละถ้าบ้านนอกก็ไป
โอ้ก็ ฝากความระลึกถึงพี่น้องเนาะตาเนาะ
ครับ
ลูกหลานกับพยายามเข้ามา
ครับ
ติดตามฟังตาเว้าอยู่ตลอดนั่นล่ะยามไลฟ์ยามหยังก็ฟังม่วนอยู่ฟังเพลงฟังหยังไปคิดฮอดกัน
คลิปเมื่อวานเนี่ยโอ้คนเบิ่งหลายขนาดคลิปข่อยเมื่อวานเนี่ยเกือบแสน
ที่ เฮ็ดอิเฮ็ดหยังร้องเพลงบ่ หรืออิหยัง
มาแล้วนั่งเว้าซื่อๆแล้ว
นั่งเว้าซื่อๆ <laughs> ห่วยโอ้ยคือคักแต่เนาะ
แปดเก้าหมื่นเมื่อวาน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวดีใจ
คลิปเดียว
เดี๋ยวถ้ามาเที่ยวหลังขอไปนั่งไล่เฮียงแหน่เด้อ
ด้วยค่ะตา
<laughs> ได้ได้โอ้
ถ้าพอโดดต้อมแต้ม
ร้องเพลงแล้ว
ย
ต้อมแต้มเข้ามาเนี่ยนะ
เอากีตาร์ไปนำเนาะ
เออ
กีตาร์ไปนำแล้วก็ให้ตาร้องเพลงแหน่สิไป
<laughs> ป้าด คุณตา
ได้เบิด
นี่นำ
เข้ามาดูเป็นแสนนี่ขอให้ลูกหลานสักหมื่นก็ดีหรอก
ครับ อืม
<laughs> ให้โดดมาช่วยสักหมื่นก็ดีหรอก
นี่ก็เพิ่งกดติดตามแต่ก่อนว่าเอ้าแต่ก่อนว่าเอ้าทำไมไม่เห็นเฟื่องบุญชูเฟื่องบุญชูบอกว่ากดติดตามแล้วทำไมไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อืม อืม
พอพอเรากดติดตามแล้ว เออจำได้ปกติก็เห็นกันทุกวันเลย
ค่ะ <chuckles> นั่นแหละ
มีเพลงร้องแล้วเด้
อ่านั่นแหละเนาะ
เนี่ยแต่งเพลงให้ได้ร้องแล้วเด้บาดนี้ร้องสดๆเลยเด้
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้าไปฟัง
หนูได้แล้วค่ะตา
ชีวิต
เดี๋ยวจะเข้าไปฟัง
ชีวิตเฟื่องบุญชูก็ม่วนอยู่
โอ้ยังโอ้ยังร้องยังไม่ค่อย
อืม
อืม
เท่าไหร่เลยค่ะตา
อืมไม่เป็นไร ร้องก็ตาตาก็เสียงไม่ดีหรอก
อืม
แต่ก็ตาเขาเขาบอกว่าอย่าร้องมากนะเดี๋ยวกลัวติดอะไรติดเหลืองติดลิขสิทธิ์นะ
อืม แต่ว่าแต่ว่าคันเพลงเฮาแต่งขึ้นมาเนี่ยร้องบ่มีติดบาดเนี่ย
เอา แมน
ร้องลงไป
ที่ตาก็จะจะร้องเพลงแค่ครึ่งคำสองสามคำนะนะ
เออ ครับ
อืม
ไปตาไม่ร้องจบ
ค่ะ
ก็ก็มี เอฟ ซี บอกว่าคุณตาอย่าร้องอย่าร้องให้จบนะเออร้องเอาจากครึ่งจากครึ่งกลางกลาง
อ่าคลิปนี้ก็
มันถึงไม่ติดลิขสิทธิ์เอา
โอ้หลายนาทีแล้ว
นั่นละ
แต่ถ้ามันเป็นเพลงที่เราแต่งแต่งเองไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะตา
ไอ อันนี้ก็คือคุณตาชาญได้มาขอให้คุณลุงอ่อนจันทร์แต่งเพลงให้นะคะ
ไม่มีอย่างเพลงเขาลุงพลเพลงนี่มันไม่ไม่ติด
ค่ะ
ก็กำลังดูเอาประวัติกันแล้ว
ผม ผมมาอีกรอบพุ่นละเนาะตาเนาะ
สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝาก
ครับครับ
จังสิเอา
ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ผมไม่ยังเราบ่ได้เฝ้าบ่ได้ฮอด
เพลงมาให้เบิ่งมาให้ฟังเบิ่งซะก่อนมา
อย่าลืม กดติดตามให้กับช่องกระท่อมชมจันทร์อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
มาขัดเกลานำกันซะก่อนว่ามันมันแม่นบ่
มาเอาทำนองจังซี่จังซี่
คะ
แม่นนะครับ
จังซี่มาลงท้ายจังซี่
ค่ะ
เพราะ
ขอบคุณนะ
ลงเอยจังซี่
ว่าที่
คะ
ขึ้นต้น
ที่
สวัสดีค่
จังซี่
ที่เขียนเพลง
ะ
อยากให้อาจารย์อ่อนจันทร์นะคะแต่งเพลงให้นะคะนี่
นี่ผมต้องมาถามเจ้าของเพิ่นนำบางเที่ยมันอาจจะบ่ ถูกกับสิ่งที่เราเขียน
ก็เล่าประวัติ
คันเพิ่นว่าเออๆ
อืม